สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาเฮ็ดป่นปลาทูใส่มะเขือเทศเนาะจ้า มีผักนึ่งพร้อมจ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า เริ่มแรกก็ทอดปลาทูเนาะค่ะ อันนี้คือปลาทูนึ่งเด้อจ้า เอามาทอดค่ะ ระหว่างที่ทอดปลาทูไว้ก็ไปเตรียมผักไว้ท่านึ่งเลยค่ะ มีบวบเนาะค่ะ ผักกะหล่ำปลี แล้วก็มะเขือเทศ ผักบุ้งจ้า แล้วก็มาคั่วพริกเลยค่ะ พริกกระเทียมเนาะค่ะ พอพริกกระเทียมของเราสุกแล้วจ้ะ ก็ตามด้วยต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอมก็บ่ต้องคั่วโดนเนาะจ้ะ คั่วพอให้ต้นหอมของเรายุบนั่นเองค่ะ นี่ได้ประมาณนี้ก็พอแล้วจ้า แล้วก็มาเตรียมตำปลาทูเลยค่ะ ตำพริกเลยค่ะ มีต้นหอมเนาะจ้ะ ต้นหอมคั่ว กระเทียม พริกค่ะ แล้วก็มาตำเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูเนาะค่ะ แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อปลาทูทอดเมื่อกี้นะค่ะ แล้วก็ตำทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ พอทุกอย่างละเอียดแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศที่นึ่งกับผักไปเมื่อกี้เนาะค่ะ เพราะว่าสุกแล้วค่ะ ก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ แล้วแต่ชอบเด้อค่ะ ใส่ส่ำใดก็ได้ แล้วแต่คนมักจ้ะ ตามด้วยน้ำต้มสุกแล้วจ้ะ เติมน้ำจักหน่อยค่ะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ป่นปลาทูใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีเนาะค่ะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ มาเบิ่งผักเฮาสุกพอดีค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ บวบนึ่งค่ะ ผักกะหล่ำนึ่งเนาะค่ะ ผักบุ้งนึ่งค่ะ เข้ากันคัก แซ่บจ้า